นี่คือเรื่องราวของเที่ยวบินสุดสยอง ที่อาจทำให้คุณไม่กล้าขึ้นเครื่องบินไปอีกนาน Row nineteen แถวที่ สิบเก้า ก่อนจะเริ่ม วันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ Netflix Premium ราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีซีรีส์ ภาพยนตร์ การ์ตูน ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง สามารถดูได้ทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นมือถือ แท็บเล็ต หรือว่าบนทีวีก็รับชมได้ ประวัติการดูไม่มีหาย ไม่ต้องใช้โปรไฟล์ร่วมกับใคร มาคนเดียวก็ได้ราคาถูก มีทีมงานคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สมัครก็ง่าย ต่ออายุ หรือยกเลิกได้ตลอดไม่ผูกมัด สนใจแอดไลน์หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยครับ แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่เครื่องบินลำหนึ่ง เที่ยวบินนี้กำลังมุ่งหน้าไปยังรัสเซีย เด็กสาวคนนี้มีชื่อว่าคัตยา เธอนั่งเครื่องบินไปกับแม่ของเธอ คัตยารู้สึกเพลียๆเลยหลับไป ทุกอย่างดูเหมือนจะปกติดี จนกระทั่งจู่ๆ เครื่องยนต์ก็เริ่มทำงานผิดปกติ คัตยาตื่นขึ้นมา แม่ของเธอหายตัวไป ผู้โดยสารที่เหลือบนเครื่องเองก็เช่นกัน คนเดียวที่คัตยาเห็นก็มีแค่หญิงแก่น่ากลัว ที่กำลังท่องบทสวดแปลกๆ ไม่กี่นาทีต่อมา เครื่องยนต์ที่ขัดข้องก็เกิดระเบิด และทำให้เครื่องบินลำนั้นตกในที่สุด ทุกคนบนเครื่องตายหมด มีเพียงแค่คัตยาเท่านั้นที่รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ ยี่สิบ ปีต่อมา คัตยาผ่านเรื่องราวมากมาย จนตอนนี้มีลูกสาวหนึ่งคน เธอเป็นจิตแพทย์ที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก วันหนึ่ง คัตยาถูกนักข่าวมารุมสัมภาษณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์เครื่องบินตกในวันนั้น มันทำให้เธอรู้สึกอึดอัด จนต้องพยายามตอบเลี่ยงๆไป วันต่อมา คัตยากับลูกสาวต้องขึ้นเครื่องบินไปทำธุระ หลังเหตุการณ์เครื่องบินตกในครั้งนั้น มันก็ทำให้คัตยาเลิกกลัวเครื่องบินไปเลย เธอเลยขึ้นเครื่องบินเป็นปกตินับจากนั้น ระหว่างที่กำลังเก็บของ คัตยาก็ได้พบกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าอเล็กซ์ เข้ามาช่วยเธอเก็บกระเป๋า และเมื่อเครื่องขึ้นบิน คัตยาก็เริ่มคุยกับอเล็กซ์ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ตอนนั้นเอง พวกเขาสองคนก็ได้ยินเสียงโวยวายมาจากด้านหลังเครื่อง มีคู่รักวัยชราคู่หนึ่งกำลังโวยวาย หญิงแก่รู้สึกกลัว จนพยายามที่จะขอลงจากเครื่อง แต่สามีของเธอก็บอกว่าจะโวยวายไปทำไม มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก พอเห็นแบบนั้น คัตยาที่เป็นจิตแพทย์เลยเข้าไปปลอบและให้ยาแก้เครียดกับหญิงแก่ เพื่อทำให้เธอใจเย็นลง ขณะเดียวกัน ที่แถวที่นั่งด้านหน้าของเครื่อง หนังก็แนะนำให้รู้จักกับผู้โดยสารอีกสองคน คนหนึ่งเป็นนักธุรกิจผู้ร่ำรวย อีกคนหนึ่งเป็นจิตรกรที่เอาแต่วาดภาพตั้งแต่ขึ้นเครื่อง ตอนนั้นเอง คัตยาก็เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ เธอเลยไปที่ห้องน้ำและกินยาเพื่อให้ใจเย็นลง ถึงจะบอกว่าไม่กลัว แต่เหตุการณ์ครั้งนั้น มันก็ทิ้งแผลในใจและความกลัวเอาไว้ให้เธอเป็นอย่างมาก คัตยาล้างหน้าและกลับไปที่นั่ง แต่พอเปิดประตูห้องน้ำ เรื่องแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น คัตยามาโผล่อยู่ในห้องของเธอสมัยที่เธอยังเป็นเด็ก เธอเดินไปรอบๆห้องด้วยความมึนงง แต่พอเปิดประตูอีกรอบ คัตยาก็กลับมาที่เครื่องบินเหมือนเดิม อเล็กซ์เห็นว่าคัตยาดูแปลกๆ เขาเลยถามเธอว่าเป็นอะไรไหม คัตยานิ่งเงียบไปโดยไม่พูดอะไร ลูกสาวของเธอเลยบอกกับอเล็กซ์ว่าแม่ของเธอเคยเผชิญหน้ากับเหตุการณ์เครื่องบินตก ในที่สุดเครื่องก็ขึ้นบิน คัตยาพยายามคุยกับอเล็กซ์เพื่อสงบสติอารมณ์ เมื่อเครื่องขึ้นบินมาได้สักพัก ผู้โดยสารทุกคนก็หลับไป คัดย่าฝันถึงเรื่องราวสมัยเด็ก ตอนนั้นเอง จู่ๆคัดย่าก็เห็นหน้าแม่ของเธอค่อยๆไหม้ในกระจก คัดย่าบอกว่าเธอเห็นแม่ตายในเหตุการณ์เครื่องบินตก ซึ่งแม่ก็พยายามปลอบว่านั่นเป็นแค่ฝันร้าย แต่จู่ๆท่าทางของแม่ก็ดูแปลกๆไป หน้าเธอกลายเป็นหน้าหญิงแก่น่ากลัวคนนั้น มาทำให้คัดย่ากลัวจนสะดุ้งตื่น พอตื่นมา เธอก็พบว่าเครื่องบินกำลังบินผ่านหลุมอากาศ สามีของหญิงแก่ด้านหลังเครื่องเริ่มมีอาการ เขาสลบไป คัดยารีบเข้าไปดูอาการ จู่ๆชายแก่ก็ตื่นขึ้นมาและลากคอคัดยามากระซิบบางอย่าง เขาสลบไปอีกครั้ง คัดยาเริ่มเห็นบางสิ่งโผล่ออกมา เธอพยายามตั้งสติเพื่อช่วยชายแก่ แต่นั้นก็ไม่ทันซะแล้ว ชายแก่ได้เสียชีวิตลง ตอนนี้เครื่องมีอาการสั่นหนักมากเพราะหลุมอากาศ ทุกคนเลยต้องรีบกลับไปที่นั่ง และใส่หน้ากากออกซิเจนเพื่อความปลอดภัย ออกซิเจนนั้นทำให้ทุกคนหมดสติ หลังผ่านมาได้สักพัก ผู้โดยสารทุกคนก็เริ่มทยอยตื่นขึ้น คัดย่ารีบไปบอกกับอเล็กซ์ ชายแก่คนนั้นพูดเหมือนกับหญิงแก่เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน เธอคิดว่าเธอคงถูกหญิงแก่คนนั้นสาป เรื่องหลายๆทั้งหมดนี้เลยเกิดขึ้น อเล็กซ์บอกให้คัดย่าใจเย็น เธอคงกลัวมากไปจนเห็นภาพหลอน พอทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ ผู้โดยสารก็ช่วยลากศพของชายแก่มาไว้ที่ด้านหลังเครื่อง คัดย่ารู้สึกแปลกๆ ทั้งๆที่เกิดเรื่องมากมายขนาดนี้ ทำไมกัปตันถึงไม่ประกาศหรือแม้แต่จะพูดอะไรเลย และยิ่งไปกว่านั้น แผลเป็นที่เท้าของเธอมันก็หายไปอีกด้วย ตอนนั้นเอง ลูกสาวของคัดย่าก็เอารูปวาดของเธอมาให้ดู เธอวาดตัวเองกับแม่นั่งอยู่แถวที่ สิบเก้า ของเครื่อง ลูกสาวขอให้แม่ย้ายไปนั่งแถวที่ สิบเก้า กับเธอ แต่คัดย่าก็ปฏิเสธ เพราะไม่อยากให้เกิดเรื่องวุ่นวายไปมากกว่านี้ เวลาผ่านไป แอร์โฮสเตสได้ประกาศว่าเครื่องจะต้องทำการลงจอดฉุกเฉิน และที่แปลกก็คือ ที่ที่พวกเขาจะลงจอด มันคือที่เดียวกับจุดหมายที่คัดย่ากับแม่จะนั่งเครื่องไปลงกับเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนแบบเป๊ะๆ ตอนนั้นเอง น้ำแปลกๆก็ได้หยดลงมาใส่นักธุรกิจ เขาพยายามจะใจเย็นและหยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบ แต่เมื่อเขาจุดไฟแช็ก ไฟก็ลุกไหม้ตัวเขาในทันที สิ่งที่หยดลงมาใส่เขามันคือน้ำมันไม่ใช่น้ำ ทุกคนรีบช่วยกันดับไฟ แต่มันก็ไม่ทันซะแล้ว คัดย่าเห็นภาพหลอนอีกครั้ง ตอนนี้เธอมาอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนขึ้นบิน คัดย่าทำกิจวัตรประจำวันตามปกติ แต่จู่ๆลูกสาวของเธอก็กรี๊ดออกมา คัดย่ารีบวิ่งไปหาลูกสาว แต่เธอก็เปิดประตูไม่ได้ คัดย่าได้สติ และกลับมาที่เหตุการณ์ปัจจุบัน ลูกสาวรีบวิ่งเข้ามากอดเธอ ลูกสาวบอกว่าเธอตกใจมาก จู่ๆแม่ก็เดินผ่านไป คัดย่ารีบกอดปลอบลูกสาว อเล็กซ์เดินเข้ามา คัดย่ารีบเข้าไปดูอาการของนักธุรกิจ แต่อาการของเขามันก็หนักเกินกว่าจะรักษาแล้ว คัดย่ามองไปเห็นจิตรกรที่เอาแต่วาดภาพตั้งแต่ขึ้นเครื่อง เธอด่าไปว่าเขาเป็นบ้าอะไร เธอหยุดลงเมื่อเห็นว่าลูกสาวกำลังดูอยู่ อเล็กซ์เอาผ้ามาคลุมนักธุรกิจ เขาได้เสียชีวิตไปแล้ว หลังทุกอย่างสงบลง คัดย่าก็เข้าไปขอโทษจิตรกร เธอพูดแรงเกินไป จิตรกรบอกว่าบางสิ่งทำให้เขาหยุดตัวเองไม่ให้วาดไม่ได้ แต่ก่อนจะได้รู้อะไรมากกว่านี้ คัดยาก็รู้สึกว่าหญิงแก่ที่เป็นภรรยาของคู่รักหายตัวไป เธอไปเช็คที่ห้องน้ำ แอร์โฮสเตสพยายามบอกว่าเธอทำแบบนั้นไม่ได้ แต่เหตุการณ์ทั้งหมดก็ทำให้คัดยาไม่สนใจอะไรอีกแล้ว แอร์โฮสเตสเปิดประตูห้องน้ำให้ แต่กลายเป็นว่าหญิงแก่กลับไม่ได้อยู่ในนั้น คัดยากำลังจะกลับไปที่นั่ง แต่จู่ๆศพของชายแก่ที่ควรจะตายไปแล้วกลับฟื้นขึ้นมา เขาผลักเธอ จากนั้นมือสีดำมากมายก็พยายามเข้ามาหาคัดยา แต่ทั้งหมดนั้นก็เป็นแค่ภาพหลอน คัดยารู้สึกว่าเรื่องไม่ดีกำลังจะเกิดขึ้น เธอเลยรีบไปหาลูกสาว อเล็กซ์พยายามจะเข้ามาปลอบ แต่จู่ๆเลือดก็ไหลออกมาจากตาของเขา แอร์โฮสเตสสองคนเข้ามาบอกว่าพวกเขาใกล้จะได้ลงจอดแล้ว แต่ตอนนั้นเองแอร์โฮสเตสคนหนึ่งก็เกิดสำลักน้ำจนตาย คัดยาทนไม่ไหวแล้ว เธอเข้าไปดูว่าจิตรกรกำลังวาดอะไรกันแน่ และสิ่งที่คัดยาเห็นก็ทำให้เธอถึงกับช็อก จิตรกรวาดภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดขึ้นมา เขาบอกว่าบางอย่างมันแล่นมาในหัว และสั่งให้เขาวาด ทุกอย่างมันเกิดขึ้นตามที่เขาวาดแบบเป๊ะๆ ภาพสุดท้ายที่เขาวาดคือชายคนหนึ่งที่กลายเป็นผง พอเงยหน้าขึ้นมา จิตรกรก็ถูกบางอย่างเผาจนค่อยๆ กลายเป็นผง คัดยารีบพาลูกสาวไปที่ห้องกัปตัน ทุกคนพยายามห้ามเธอ จู่ๆ บางสิ่งก็ลากแอร์โฮสเตสจนหายไป จากนั้นอเล็กซ์ก็เลือดออกจนตาย คัดยาพังประตูเข้าไปที่ห้องนักบิน และเธอก็ถึงกับช็อก เมื่ออีกด้านหนึ่งของประตู มันก็เป็นห้องโดยสารแบบเดียวกับที่เธอนั่งมา คัดยายังไม่ยอมแพ้ เธอพังประตูอีกอันหนึ่งเข้าไป ลูกสาวของคัดยาหายตัวไป ตอนนี้เธอมาอยู่ในห้องโดยสารของสายการบินที่เธอนั่งมาเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน คัดยาได้เผชิญหน้ากับเงาสีดำ คัดยาไม่สนใจอะไรอีกแล้ว เธอวิ่งเข้าใส่มัน แต่ทุกอย่างกลับค่อยๆช้าลง และแล้วความจริงทั้งหมดก็เปิดเผย เรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นแค่ความฝัน ตอนนี้คัดยากำลังนั่งอยู่กับแม่ของเธอ บนเครื่องบินที่กำลังจะตก หญิงแก่น่ากลัวที่คัดยาคิดว่าเธอกำลังสาปตัวเอง ความจริงแล้ว เธอกำลังใช้มนต์ทำให้คัดยาหลับ คัดยาที่เป็นเด็กจะได้ไม่ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่กำลังจะเกิด เวลามันเลยเดินช้า และสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็คือฝัน คัดยาตื่นขึ้นมา เธอพยายามคลานไปหาแม่ของเธอ คัดยาหลุดกลับไปยังฝันนั้นอีกครั้ง เธอทำการกอดและบอกลาลูกสาวที่ไม่เคยมีอยู่จริง ก่อนจะไป ลูกสาวก็บอกกับคัดยา มองให้ดี เธอยังมีโอกาสที่จะรอด ลูกสาวหยิบภาพวาดของเธอมาให้ดู เธอชี้ไปที่ภาพของตัวเองกับคัดยาที่นั่งอยู่แถวที่ สิบเก้า จากนั้นคัดยาก็ถูกส่งกลับมาในเที่ยวบินที่กำลังจะตก ผู้โดยสารทุกคนที่คัดยาเห็นในฝัน ก็คือคนที่อยู่บนเที่ยวบินที่กำลังจะตกนี้ อเล็กซ์เข้ามาช่วยคัดยากับแม่ เขาพาเธอกับแม่ไปนั่งแถวที่ สิบเก้า ตามที่คัดยาบอก เธอบอกให้เขามานั่งกับพวกเธอด้วย แต่มันกลับเกิดการระเบิดขึ้น จนทำให้อเล็กซ์เสียชีวิตไปซะก่อน เครื่องบินค่อยๆตกลงไปยังทะเลสาบ เครื่องบินทั้งลำกระจายออกเป็นชิ้นๆ มีศพมากมายอยู่เกลื่อน แต่มันกลับมีผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นั้นอยู่สองคน นั่นคือคัดยากับแม่ โดยเหตุผลบางอย่าง แถวที่นั่ง สิบเก้า จึงเป็นแถวที่ได้รับความเสียหายน้อยที่สุด และมันก็ทำให้ทั้งสองคนรอดมาได้ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ